สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมครับโดนัทครับ จากบริษัทโตโยต้าขอนแก่นสำนักงานใหญ่นะครับ วันนี้ครับเรามาดูเจ้าตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ Yaris ปี 2020 ตัวนี้เป็นตัว Minor Change นะครับ เพิ่งเปิดตัวเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ที่เรามาโชว์นะครับ เป็นตัว 1.2 Sport Premium นะครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ราคาเปิดตัวนะครับ ทั่วกันทั่วประเทศนะครับ 679,000 บาทนะครับ วันนี้เราจะพามาชมจุดเด่นภายนอกนะครับ แล้วก็จุดเด่นภายในนะครับครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดไฟหน้านะครับ เป็นแบบ LED Multi Reflector นะครับ พร้อมไฟ LED Light Guiding นะครับ ออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับ มีไฟ Daytime ด้วย ให้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับ ในรุ่นเกรด Sport Premium นะครับ รวมถึงการดีไซน์กระจังด้านหน้านะครับ ออกแบบเป็นช่องๆนะครับ ให้ความสวยงามดูดีนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ก็ยังเป็นตัวเครื่องยนต์ตัวเดิมนะครับ 1,200 ซีซีนะครับ 92 แรงม้านะครับ อยู่ที่ 109 แรงบิดนิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้ระบบความปลอดภัยต่างๆ ที่เป็นมาตรฐานก็ยังให้มาเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS นะครับ ระบบเสริมแรงเบรก ระบบกระจายแรงเบรกนะครับ ที่สำคัญนะครับ ตัว New Yaris Sport Premium ตัวท็อปนะครับ ให้ระบบ Toyota SafetySense มาด้วยนะครับระบบแรกที่ให้มาก็คือระบบเตือนก่อนการชนนะครับ เป็นระบบความปลอดภัย แล้วก็ระบบที่ 2 เป็นระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนนะครับ จะได้ 2 ตัวนี้มานะครับ ในตัว Sport Premium นะครับ เดี๋ยวเรามาดูล้อแม็กกันนะครับ ล้อแม็กตัว Sport Premium นะครับ ให้มาขนาด 15 นิ้วนะครับ เป็นลาย two-tone นะครับ แล้วก็ให้ซีรีส์ยางอยู่ที่ 185 นะครับทับ60 R15 นะครับ ตัวนี้นะครับได้มาตั้งแต่เกรดสปอร์ตถึงเกรด Sport Premium เลยนะครับล้อแม็กลายนี้เรามาดูด้านข้างครับ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะครับ จะได้สเกิร์ตข้างมานะครับ เป็นชิ้นสีดำตัวนี้นะครับ สเกิร์ตข้างนะครับ ได้มาตั้งแต่รุ่นสปอร์ตเลยนะครับ ถึง Sport Premium นะครับ 2 เกรดนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ตัวมือจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นระบบ Smart Entry นะครับ ก็เป็นปุ่มเปิดและปุ่มปิดสามารถกดได้นะครับ กระจกมองข้างครับ เดี๋ยวเรามาดูกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างจะเป็นสีดำเงานะครับ จะไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว ดูด้านหลังต่อนะครับ ด้านหลังก็มีการปรับชุดแต่งนิดนึงนะครับ ก็คือมอบสเกิร์ตด้านหลังมาให้นะครับ
Okay.
ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ จะมีสเกิร์ตด้านหลังมาให้จากโรงงานเลยนะ จะมีโลโก้นะครับ สัญลักษณ์ Yaris นะครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ เรามาดูนิดนึง ด้านหลังก็ยังไม่มีอะไรปรับมากนะครับ ก็ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็ยังขนาดเท่าเดิมอยู่นะครับ ขนาดเท่าเดิมก็อันนี้เป็นการสาธิตการใส่สัมภาระนะครับ ก็ยังมีถาดกั้นเหมือนเดิมด้านหลังถ้าเราสังเกตด้านบนนะครับ กล้องบันทึกด้านหลังมีมาให้นะครับ ในรุ่น Sport Premium โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูภายในบ้างนะครับ ก็การดีไซน์ออกแบบคอนโซลหน้าก่อนเลยนะครับ จริงๆ ถ้าเราสังเกตดูก็แทบจะไม่แตกต่างอะไรมากจากรุ่นเดิมนะครับ เรามาดูหน้าจอกันนะครับ นี้ขนาด 6.7 นิ้วนะครับ ต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ ฟังวิทยุ รองรับ Apple CarPlay ได้นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ กระจกมองหลังตัวนี้ก็เป็นไฮไลท์พิเศษเหมือนกันนะครับ เป็นแบบปรับลดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับ ในรุ่น Sport Premium นะครับ สังเกตด้านหน้านิดนึงนะครับ กล้องบันทึกภาพด้านหน้านะครับ ก็จะมีด้านหน้าด้านหลังเลยสำหรับตัว Sport Premium ระบบแอร์นะครับ ก็เป็นออโต้นะครับ ออโต้เลือกอุณหภูมิได้นะครับ ปรับพัดลมได้เลือกอุณหภูมิได้ปกติเลยนะครับ เป็นออกแบบมาเหมือนรุ่นเดิมเลยนะครับ ระบบเกียร์นะครับ Super CVTi นะครับ และ Shift Lock มาด้วยนะครับ ยังออกแบบเป็นแบบเกียร์ท้ายเหมือนเดิมนะครับ เป็นขั้นบันไดนะครับ แล้วก็ฐานเกียร์ก็เงาดำเงานะครับ Piano Black ดี ด้านหน้าของผมก็คือมาตรวัดนะครับ มาตรวัดจอแสดงผลการขับขี่นะครับ ให้จอ MID มาขนาด 4.2 นิ้วนะครับ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็มีมัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายนะครับ ปรับเครื่องเสียงได้นะครับ ก็ฝั่งขวาก็จะเป็นปรับหน้าจอ MID นะครับ ที่สำคัญตัว Yaris Sport Premium นะครับ ได้ระบบ Stop Start มาด้วยนะครับ แต่ว่าระบบ Stop Start นี่จริงๆ ก็ให้มาตั้งแต่รุ่น Entry แล้วนะครับ ตัวนี้พิเศษขึ้นมาอย่างหนึ่งก็คือ Toyota SafetySense นะครับ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน แล้วก็ระบบเตือนก่อนการชนนะครับ ให้มาในตัว Premium Safety นะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยอย่างเช่นถุงลมนิรภัยนะครับ ตัว Yaris ก็เป็นมาตรฐานเหมือนเดิมครับ ให้มาทั้งหมด 7 ลูกเลยนะครับ 7 ลูกเลย เดี๋ยวมาดูเบาะนะครับ เบาะเป็นแบบเบาะหนังนะครับ เบาะหนังแล้วก็มีการเดินด้ายนะครับ เป็นด้ายสีฟ้านะครับ ด้ายสีฟ้าก็มี ปรับสูงต่ำด้วยนะครับ ปรับสูงต่ำ ปรับสูงต่ำแล้วก็ตรงนี้เป็นพนักพิง นะครับ ตัวสปอร์ตพรีเมียมนะครับ จะเป็นเบาะหนัง แล้วก็เดินด้ายด้วยด้ายสีฟ้านะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน ส่วนด้านหลังนะครับก็ นี้เป็น ให้ผมดูนั่งให้ดูก่อนนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมสูง 185 นะครับ ก็ถือว่า หัวเข่าห่างจากเบาะด้านหน้าก็ในระดับหนึ่งเลยนะครับ นั่งสบายนะครับ ดูสังเกตการดีไซน์ เบาะนะครับ ตะเข็บสีฟ้านะครับตะเข็บสีฟ้า ที่สำคัญครับก็ ด้านล่างนะครับคอนโซลที่เก็บของตรงกลางก็จะมีหัวชาร์จแบต ช่องชาร์จแบตชาร์จไฟได้ด้วย นะครับ ถือว่าดีไซน์ดีครับ ส่วนเดี๋ยวเรามาดู การพับเบาะเผื่อบางคนลูกค้า อยาก เดินทางต้องการขนสัมภาระนะครับ เดี๋ยวเรามาลองปรับเบาะกันดู นะครับผมขออนุญาตสาธิตการปรับเบาะให้ดูก่อนนะฮะ อันนี้สามารถแยกเป็น 40 60 ได้นะครับ อันนี้นะครับ พับเก็บได้กรณีเราเดินทางนะครับ เวลาเราใช้เสร็จเดินทางเสร็จก็เก็บ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งนี้เหมือนกัน กดปุ่มนะครับ กดปุ่มแล้วก็ดันลง
Okay.
เหมือนกันนะครับ พับแยกได้ซ้ายขวา 60 40ถือว่านั่งสบายนะครับ อันนี้ผมก็ลองนั่ง 180 ก็ไม่มีปัญหา โอเคครับผม ก่อนจากกันไปนะครับ ขออนุญาตฝากนะครับ บริษัทโตโยต้าขอนแก่นนะครับ มีทั้งหมด 8 สาขานะครับ ในจังหวัดขอนแก่นนะครับ มีศูนย์บริการที่เป็นมาตรฐานนะครับ เพื่อรองรับการบริการของคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่สำคัญมีเบอร์ call center นะครับ 043 00 88 88 นะครับ ให้คำปรึกษาทุกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์นะครับ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ลูกค้าสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอฝากรถน้องใหม่ล่าสุดนะครับ Toyota New Yaris 2020 ตัว Minor Change นะครับ มีทั้งหมดอยู่ 3 เกรดรุ่นนะครับ รุ่นแรกคือรุ่น Entry นะครับ ราคา 549,000 บาทนะครับ รุ่นที่ 2 รุ่น Sport นะครับ ราคา 609,000 บาทนะครับ และวันนี้รุ่นที่เราพาคุณลูกค้ามาดูนะครับ ราคา 679,000 บาทนะครับ ตัว Sport Premium นะครับ โปรโมชั่นเด็ดๆ เยอะแยะนะครับ ติดต่อที่บริษัทโตโยต้าขอนแก่นได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับผม